เสี่ยฟูดั้มซิ่งนะครับ วันนี้เรามา เริ่มงานวันแรกกันนะครับกับทีมงานเสี่ยฟูดั้มซิ่ง
ใครรู้บ้างว่าเดี๋ยวกูไม่ได้ไปโรงเรียน
เออวันนี้เสี่ยฟูหยุด เรียนนะครับ
เท้าเป็นหนอง
เป็นหนองเลยมา ลง ยูทูบ ให้ น้องๆดูนะครับให้ เอฟ ซี ดู ไปแล้วหนึ่งคันนะครับกับทีมงานมีแต่รถแรงๆ โอ้รถเสี่ยชินมาแล้วรถเสี่ยชินแรงไหมครับ ไปยืนตรงนี้สิไปยืนตรงนี้
พ่อใหญ่กว่าอาโจ้ อาโจ้ไม่รู้จัก
ฮะ
แต่ถ้าอาโจ้มีห้าท่อ
ก็
แล้วใครขับรถแมคโครอ่ะ
อาโจ้ครับ
แล้วแม่ไม่ขับรถดำมา
ครับอันนี้นี่รถใครครับนี่
ตาลี
รถกระลิงเหรอครับ อ่าแล้วครับ รถเราใส่เยอะไหมครับ โอ้เสียชินมาแล้ว อ่าทีมงาน เรามาครบแล้วนะครับ มีแต่แรงๆมีแต่หนุ่มไฟแรงกันนะครับ เต็มแล้ว
ลักลักลักแต่นางซาตับ ตับตับตับ
ไปแล้วครับ รถฝาลิงออกไปแล้ว ต่อไปรถเสียเทียน นี่นะครับดูท่อนะครับน้องๆบอกบอกน้องๆนี่ดูท่อที
นู่นท่อห้าท่ออาโจ้
อ่าท่ออาโจ้กี่ท่อครับ
ห้าท่ออันนั้นสี่ท่อ
อันนี้สี่ท่ออาโจ้ห้าท่อ
สองบวกสองได้สี่
ครับ
สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกแปดได้สิบหก
เป็นอย่าง โอ้เจ้าของที่แกกว่า แกกลัว เอาหญ้าไปให้ ชาวบ้านแกเลย เก็บหญ้าออกนะครับ แกกลัวคนจะเอาดินว่า ทำทางด้วยนะครับเจ้าของที่ เดี๋ยวโจ้ขับเองแมคโครวันนี้คนขับแมคโครคนขับแมคโครไม่อยู่พาลูกไปหาหมอ
ถ้าไปพาลูกไปหาหมอ
หมอนัดครับฉีดวัคซีน
คนโตคือคนเล็กล่ะ
คนเล็กครับ อ้าวปล่อยเสียเทียน เราแรงนะครับ ดูทางนะครับ ดูทางนะครับ โอ้โหแรงมากครับแรงมาก
แต่ถ้ารถเป็นรถเรานะตกไป
ครับ ทำทางก่อนนะครับ บอกดิ มามาเร็ว โอ้โห ทางยังเป็นน้ำอยู่เลยครับดินสมอง เสี่ยฟูทางลำบากไหมเสี่ยฟู วิ่งยากครับเพราะว่ามันช่วงต้นฤดูนะครับวันแรกของเรานะครับ
ฤดูหนาว เฮ้ยปลูกต้นตะไคร้
ไม่ใช่ต้นหญ้า
เห็นแมคโครปลูกต้นตะไคร้ไม่ใช่เหรอ
ต้นหญ้าครับ
อันนี้ก็ต้นหญ้า
ครับแมคโครทำทางแล้วนะครับ
ตั้ม
เดี๋ยวฟู ถอยก่อนแล้วรถกลับเดี๋ยวรถกลับครับเดี๋ยวแมคโครกลับ ถอยก็จะเอาดินมาใส่ ต้องเอาดินเอาดินไอ้ข้างหน้าออกก็ดินจะเอาดินแข็งมาโปะนะครับบอกน้องๆเร็ว
ใช่ เอาดินแข็งมาถู
อ่า เอาดินนุ่มๆออกเอาดินแข็งมาโปะนะครับ บอกน้องที่น้องรู้ไหม
แค่รู้จัก ไม่ใช่ดินแข็งถามว่าดินแห้ง รับ หน่อย
หืม
มองทางนี้ก็เห็น เอามาตก
ถอยนะครับเดี๋ยวกูระวัง อ่ะ อันนี้รถใครครับนี่ รถเสี่ยฟู
แล้วจากฟูดั้มซิ่ง
ใครขับครับ
ทางนี้
เสี่ยฟูไม่ได้ขับหรอครับ
ทำได้ไงยังไม่ทันโตเลย
ยังไม่โตแล้วมันก็ต้องหัดขับสิครับ
ให้รู้จักช่องสุภาษาบ้าง เฮ้
ไปพูดพูดเขาเข้ากล้องสิ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับเป็นช่องเราฟูดั้มซิ่ง Channel ครับสวัสดีครับ
ครับใช่ครับ